ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนคือเก่าล่ะครับพี่น้อง เอา กะสิพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการลงหนองตึกแหจับปลาครับผม สถานที่แห่งนี้ก็เป็นหนองเอียงบุครับชื่อหนองเพิ่น บ้านแสนพันตำบลเดิดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ เพิ่นก็ได้ทำการลงไปได้โดนเติบแล้วล่ะครับพี่น้องผมกับผมก็ได้มาถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้รับชมรับเบิ่งครับผม เอาเป็นจังไดแฮนี่ไอ้ เฮ้ามาวังหันคือว่า แปลนปัวครับแปลนปัวบ่มีหยังเกิดขึ้น <laughs> โอ้เข้าเจ้าได้บ่เนาะ พากันได้บ่ครับนะไอ้ ฮะ
บ่ได้ครับ
บ่คือแม่นบ่
บ่มีปลา
ห่วย บ่มีปลาว่าซั่นครับพี่น้อง โอ้ยว่าสิมาไทยพี่ให้น้องได้เบิ่งปูเบิ่งปลา จังไดเนาะบัดนี้ เอารุ่นเบิ่งแหนี่ครับผมแหผู้เพิ่นเสือเขียวอยู่แพนี่ครับ หนองน้ำทางนี้ก็สิแม่นสิเลิกกว่าหมู่บ่ครับคิดว่า ทางนี้โอ้เป็นหนองใหญ่อยู่เด้อครับ เป็นหนองใหญ่หนองใหญ่หนองใหญ่หนองยาวเลยล่ะครับโอ้ยาวไปจนสุดพุ่นเลยครับพี่น้องพุ่น เป็นลักษณะหนองติด แม่น้ำยังครับผม หนองติดแม่น้ำยังเอามาเบิ่งเพิ่นครับเพิ่นที่ห้าวขึ้นบ่ปลา ล้นๆครับพี่น้องล้นๆมีปลาขึ้นให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งบ่
คุณเขาเจ้างมหลุ
ฮะ อุ้ยนั่นปลาบ้อนนี่บ่ครับบ่หรือบ้อนอยู่หรืออยู่ในแหเพิ่นมัน นี่ครับ เพิ่นว่า สูนแล้วว่าซั่นครับพี่น้องสูนแล้ว โอ้นั่นถือกปลานางครับถือกปลานาง ถือกปลานางอยู่ครับถือกปลานางอยู่ เอาเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งพี่ครับ นั่นครับ นั่นครับ เฮ้ เพิ่นว่าถือกปลาแล้วครับถือกปลาแล้ว นั่นครับนั่นครับ พ่อตานั่น นั่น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 เดี๋ยวผมพามาเบิ่งครับพี่น้อง โอ้บ่แห8 เซน เพิ่นสูนอยู่ครับพี่น้องเพิ่นสูนอยู่ เพิ่นสูนอยู่ว่าซั่นเอา เดี๋ยวมาลุ้นมาชมน้ำกันครับผม โอ้หมานมาเนาะครับนะ
อันมันขาดออกแล้วค่ะ
โอ้ปลาขาดออกบ่อุ้ยใส่นี่บ่ปองมันขาด
แม่นค่ะ
บ่น้อยเด้อครับพี่น้องบ่น้อยคันเบิ่งลักษณะปองนี่แล้วพี่น้อง
ปลาขาว
ปลาข้าวใหญ่บ่อุ้ยปลาข้าวใหญ่ขาดแหหน้าเพิ่นครับพี่น้อง เบิ่งจากปองแล้วมันบ่น้อยเด้ครับว่าหั่นนี่ปลาโตไข่ขาดนี่ โอ้หน้าผู้หญิงครับเพิ่นเป็นหน้าผู้หญิงเป็นเซียน โอ้เซียนคักเลยเด้ครับพี่น้องคันว่าจังซั่น เซียนคักเลยล่ะครับหน้ามาแต่ไสครับนี่
มาตะลือค่ะ
โอ้มาแต่ลืออำนาจบ่โอ้ครับ มันมาแต่ลืออำนาจมาแต่ทางไกลอยู่ครับพี่น้องโอ้เก่งเด้ครับนี่เซียน ตึกแหแล้วก็ฝูงแหมัดแหเองความครับแหขาดก็ได้โอ้คักคัก มากันหลายคนอยู่บ่ล่ะนะ
มาหาคนค่ะ
โอ้ครับเอาโชคหมานครับผมโชคหมานครับ
ค่ะ
นี่ครับปลาข้าวหรือปลาหยังของพ่อตาเพิ่นนี่เพิ่นไล่อยู่ครับนี่ พ่อตาผู้เพิ่นไล่อยู่นี่ครับ เพิ่นห้อมไล่คุ้มอยู่ครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง ที่แม่นปลาอีหยัง นี่ครับนี่ตาผู้นี่ครับ นี่ ปลาข้าวว่าสั้นครับพี่น้องปลาข้าวปลาข้าว เอาถาลุ้นน้ำกันครับถาลุ้นน้ำกัน โอ้ยเอาขึ้นไม้เบิ่งแน่เด้อพ่อตาเอ้ย ลุ้นน้ำกันครับพี่น้องลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้นเพิ่นว่ายังอยู่ครับพี่น้องปลาข้าวใหญ่ว่าสั้นครับ นี่เพิ่นห้อมไล่อยู่ครับพี่น้อง
ปลาเฝ้าถ้าว่าเข้าถาทีนึงอยู่เลย
โอ้เอาใจเย็นๆก็ได้ครับเอาให้มุดแล้วครับบาทเดียวคันมุดแล้วจังสิก็ได้รุ่นละครับพี่น้องผมว่า ได้รุ่นถ้าแท้ๆครับแนวนี่ได้แล้วได้แล้วคันลักษณะนี่ ผมอยู่แล้วฮะ ยังอยู่ว่าท่านเอายังอยู่ผมว่าเพชรเอาแล้วโอ้ยพี่น้อง <laughs> ได้รุ่นได้รุ่นครับได้รุ่นโอ้ย
ถ่ายคลิปจะโดนนั่นนี่
ได้รุ่นได้รุ่นครับครับเอา ได้รุ่นแท้ๆครับยังอยู่ว่าท่านพี่น้อง ยังอยู่ยังอยู่
ถ่าซ้ำเลย
ยังอยู่โอ้มวนนี่เพิ่นถ่าซ้ำไว้ครับพี่น้องนี่มาเทียมันปืดปัดออกมานี่แม่นเพิ่นจอบแล้วดิอยู่ ละแวกข้างนี่ อยู่แล้วบ่ นี่มวนนี่เพิ่นถ่าซ้ำไว้ครับถ่าซ้อน อยู่แล้วครับพี่น้องกันลักษณะนี่ อยู่แล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้วปลาข้าวไงหมดแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องกันลักษณะนี่เรียบร้อย เรียบร้อยหรือสิแม่นปลาข้าวตัวขาดของหน้าออกมามันหันนี่บุ
ต้องไก่บอกว่า
ฮะ ปลาต้องไก่ว่าซั่น
มันดูปลาต้องไก่
ต้องไก่หรือข้าวเนาะครับพี่น้องเอ้าถ่ายเพื่อนเอาขึ้นไม่เบิ้งครับ
ปลาต้องไก่
ต้องไก่ว่าซั่นครับพี่น้อง
ปลาไก่ปลาไก่
ต้องไก่ไงครับพี่น้องต้องไก่ไงอยู่ใส่แล้วอีพ่อเอา ลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้น
แหลปลาต้องไก่
ต้องไก่ว่าซั่น เป็นว่าต้องไก่ครับโอ้ว่าเป็นปลาข้าวไงครับผม
แม่นปลาข้าวปลาต้องไก่
ต้องไก่ต้องไก่ ลุ้นลุ้นครับสิตัวใหญ่ซ้ำไหนครับพี่น้อง คักคักคักเอาเพิ่นได้แล้วครับพี่น้องบาทนี่ อยู่ในมือเพิ่นแล้วอยู่ในกำมือจะไปไหนรอด นี่หมวดเพิ่นท่าซ้ำเพิ่นก็ อยากถอยแล้วครับบาทนี้ <laughs> อยู่แล้วว่าหมวดเพิ่นท่าซ้ำไว้แหขาดหรือมันรวยออกกันนะครับ <laughs> โอ้ม่วนครับพี่น้องม่วนม่วนบรรยากาศยังนี่ได้ลุ้นดีครับครับ โอ้เดี๋ยวท่าเพิ่นเอาขึ้นมาครับ ท่าเพิ่นเอาขึ้นมาให้เบิ่งครับพี่น้อง ลุ้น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  ช็อตเด็ดเลยครับนี่อ๋อหอมขึ้นมาอุ้ยพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งอู้ย คัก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 ต้องกายใหญ่ครับพี่น้องบาทนี่ตองกายใหญ่ ตองกายใหญ่อุ้มขึ้นมาแล้วโอ้ยคักเลยบาทนี่พี่น้องคักเลยคักเลย อุ้มขึ้นมาแล้วพุ่นผู้นั้นเพิ่นก็ได้ปลาข้าวครับ
โอ้ยกำตัวนั่น
ผู้อยู่เฮียนครับ
กำตัวเขาได้
นั่นเพิ่นโซอยู่นั่นครับผู้อยู่เฮียนพูน นั่นครับนั่นครับผู้เพิ่นอยู่เฮียนโซปลาข้าวอยู่ได้ครับบาทนี่
โอ้
นี่มาเบิ่งปลาตองกายอีพ่อนี่ครับบาทนี่ให้พ่อ
3 โลนี่ล่ะ
ใส่ใส่ใส่เบิ่ง
ฮะ
เอ้ย เอาขึ้นมาพี่บาทนี้พ่อ
เดี๋ยว
โอ้ โอ้ยคัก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 
โอ้ยข่อยบ่ทันได้จักตัว
คักคักอีพ่อ บัวน้อยครับปลาตองกายตัวนี้ปลาตองกายตัวนี้ใส่พ่อหันหน้ามาเบิ่งโชว์คักคักกันน่ะนี่อยู่ในกำมือแล้วจะไปไหนรอดครับโอ้ยคักคักคัก พี่เพิ่นเดียวขึ้นมาถึงฟังพี่ครับบาทนี้พี่น้อง เอาดีๆพ่อตุ้มเอาดีๆขึ้นมาฟังเถอะก่อน
ขึ้นมาฟังจะได้แหกออก
โอ้ยขวางโอ้ ผมก็ลุกไปกดน้ำบ่ได้บาทนี้ แหเพิ่นขวางยังล่ะ
โอ้ยว่าเป็นปลาข้าวบ่ได้แม่
โอ้ยบ่น้อยนะครับ5 โลบ่ครับนี่
ไปดึงแหให้
5 โลก็น่าสิ มีอยู่หรอกครับคือว่า5 โลอยู่หรอกครับนี่ รุ่นนี้
พูดไปดึงตีนมันขึ้นมามันค่อยเหยียบ
อุ้ย
ใส่กี่ตมมา
ปลาไหมครับปลาเป็นตะอ่อนสวนครับครับพี่น้องเป็นตะอ่อนสวน
เหยียบใส่กี่ตม ว่าเป็นปลาข้าวแม่เหยียบใส่กี่ตมเลยแล้ว
เพิ่นว่ามันปลาข้าวครับ โอ้ยเอาระวังดีๆพอระวังดีๆ
เฮ
เฮ้
ย้
ยเรียบร้อยไป
ว่าสิได้มาได้ยากได้ซ่าติ
ทิมเปะลงบัดนี้นี่เอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง บัวอยู่ดอกครับ3 โลนี่คือมีอยู่แล้ว3 โลนี่คือเป็นยางต่ำครับผม เป็นยางต่ำยางต่ำนี่ครับนี่คือ3 โล
แม่น
ตีต่ำๆไว้นะครับขันบอกว่าไปสี่ไปหาพุ่นละครับพี่น้องโอ้ อีพ่อมาเตอบ้านไหนเลยอีพ่อ
ครับแดงครับ
โอ้อีพ่อเพิ่นอยู่บ้านคำแดงบ้านใกล้ๆนี่แหละครับพี่น้อง บ้านใกล้ๆกันนี่แหละครับ โอ้หมานหมานหมานครับผมพุ่น หน้าผู้นั้นผู้อยู่เทิงแพ้เทิงเฮียนครับนี่ผู้เพิ่นนั่งอยู่เทิงเฮียเพิ่นก็ได้ปลาข้าวครับตัวงามอยู่เด้ครับว่างั้นนี่
โอ้
คัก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 อุ้ยอ่อนซ้อนปลาตองไก่นะมีพัวนี่เด้ เอานั่นหน้าผู้นั้นเพิ่นก็ได้อีกแล้วครับปลาหยังนี่ปลาข้าวหรือปลานาง
ไง
ปลานางไงครับปลานางใหญ่ปลานางใหญ่น้องนางแก้มแดงมาแล้วจ้า เอ้ย
ใส่งามใส่งาม
เฮ้ยงามๆสวยๆเลยครับปลานางปลานาง
ครับ ปะนางปะนาง
โอ้ปลาน้องนี่มีแต่ไทยงามๆเลยครับพี่น้อง น้องนางแก้มแดงขึ้นมาแล้ว คัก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  โอ้ลุ้นชมกันต่อไปเลยครับพี่น้องบ้านนี่ สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆเริ่มพักกันได้แล้วครับพี่น้องเริ่มพักกันได้แล้ว ใส่พ่อพี่มาเบิ่งปลา กายอีพ่อเพิ่นโอ้ยห้ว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 ย
เออไป
อย่าพยศนะโอ้หมานแล้วครับอีพ่อหมานแล้วหมานแล้ว
ตีน้ำตุ้มๆกัน
หมานแล้วครับผมเฮ้ยไปลงน้ำบัดนี้ โอ้ย
มองสอดตัวเหรอ
ได้เต็มนี่ก็พอแล้วล่ะเนาะอีพ่อเนาะได้เต็มถุงยางนี่ก็พอแล้วล่ะ เต็มนี่แล้วก็เสารถเมื่อบ้านรถกันได้เต็มนี่แล้ว โอ้คักคักคักครับเงินโชคเพิ่นมานของเพิ่น บัตรเท่าใดคืออีพ่อบัตร200เด้เนาะ
ครับ
นี่ครับผมบัตรเพิ่น นี่ครับราคาบัตรบ้านแสนพัน200ครับโอ้200ทุกที่นั่งเนาะ
แม่น
200ทุกที่นั่งครับผม
เวอ
ลงแพ ลงเรืออยู่หันก็200ยืนฟังอยู่นี่ก็200ครับผม โอ้เขาเจ้าพักกันได้อยู่ครับพักกันได้อยู่ หอมได้ครับผมหอมได้ โอ้คนก็บ่หน่อยเลยครับบ่หน่อย คนจนมาเต็มหนองเลยครับพี่น้องเบิ่งเอารถครับบรรยากาศ คัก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  โอ้ว่ามันอีพ่อเพิ่นนั่นคุ้มปลาข้าวว่าหั่นนี่ครับ ที่แรกเพิ่นก็ว่าปลาข้าวล่ะบ่ได้แท้ล่ะมันเป็นต้องไก่ครับผม โอ้นี่มันสิออกแหหน้าผู้นี้แหละครับนี่เพิ่นอยู่ใกล้กันตอนแหหน้าขาดนั่นผมก็บ่ได้ถ่ายเบิ่ง เพิ่นลากขึ้นมาฟังนะครับนี่ผู้เพิ่นเฮ็ดอันผู้ปลาขาดแหเพิ่น นี่หน้าผู้หญิงผู้นี้ โอ้คักคักคัก บรรยากาศครับผมบรรยากาศลงหนองจับปลา น้ำบ่เลิกครับพี่น้องน้ำบ่เลิกย่างได้ทั่วหนองเลยครับผม น้ำย่างได้ทั่วหนองเลยโอ้แม่นหยังน้อบาดนี่มันคือห้องแห้งแท้ คนเขาเจ้าก็ยังได้อยู่เด้ครับพี่น้องเขาเจ้าได้อยู่ เที่ยวได้เรื่อยๆอยู่ครับปลานางมีแต่ตัวงามๆครับ ปลานาง ปลานางมีแต่ตัวงามๆเลยครับผม โอ้พี่ครับ อยู่ในกระชังของเพิ่นนั่นครับนี่ครับโอ้ ปลาครับปลา ขออนุญาตเพิ่นเบิ่งแหน่เด้อ มันเพิ่นสิหมานอยู่บ่ครับพี่น้องพุ่น อยู่ในพุ่นครับ
ยกขึ้นโลดค่ะ
โอ้ครับครับขออนุญาตโอ้ยพี่ให้น้องเขาเบิ่งเนี่ยโอ้ มีแต่ปลาจังพี่ครับพี่น้องเป็นลักษณะปลาแก้งครับปลาจอก ปลาจอกครับปลาจอกปลาแก้งครับผม บ้านผมเอื้อนปลาแก้งโอ้ส่วนมากโอ้พี่ครับปลานางก็ได้ นี่ครับพี่นะปลานางมีแต่ตัวงามๆครับเป็นลักษณะปลานางกับปลาจอกครับพี่น้อง กับปลาแก้ง บ้านเขาเจ้าเอื้อนปลาอย่างหมู่บ้านผมเอื้อนปลาแก้งครับ บ้าน เคยได้ยินผู้ลังคนเพิ่นเอื้อนว่าปลาอีแป้งหรืออีหยังไปจังซี่เด้ครับ ของผมเอื้อนอีแก้งครับบ้านผม ได้ยินพวกเขาเจ้าเอิ้นว่าปลาอีแป้งไปจังซั่นล่ะครับพี่น้อง <laughs> โอ้หมานหมานครับหมานกันทั่วหน้าอยู่